สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปจำปาดงนะคะ แวะปั๊มนี่นะคะ นางรำนะคะ ไปจำปาดง
นั่งในนั่ง
นอนไปตูน่ะนอนไปคนบ่หลาย
เออนี่มันเข้ามาอีกสัก3
เบิ่งแน่นี่
คนก็ได้นั่งได้อยู่
นี่เบิ่งแน่ตรงนั้นนี่
นี่
อันนี้ในเอ็ดสบายเพิ่นน่ะ
นี่มาดูดินี่มาดูดินี่ เป็นยังไงนี่
เอาตัวนี้ลง
ก็
อันนี้
เลยเฮ้ย
สบายนี่ คนก็นอนไปป้ายุก็
เฮ้เธอเอาไปเด้ออันนี้นะเด้อ
เอาออกเลยเนี่ย
เอามาแล้วแม่
เชิญเลยค่ะเชิญเอาเสด็จเลยค่ะ
<laughs> เออ ไข่ก็เยอะเนาะ เอาบายสีลงมาบ่
เออเอาไป
มาเด้
ลง
อนั่น
เร็วๆกันมึนตีน
หนังเลยที่ข้างหลังคือเจ้าหนังจะคน
ได้อยู่ว่าเห็นเอาใบสีห่อน่ะได้
ทอหนังกับทอปลาอยู่กับบะลืมละ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเออ
มาเฮ้ย
มาลืมแล้วละ
เห็นเอาใบสีห่อน่ะใครแน่เออ
เอาตามา
เออ
แค่นี้บอกเฮ้ย
เออแค่นี้แหละ
ไปซื้อเขาห้างก็ได้
เอาเรียบร้อย
อยู่ทางหลังนี่นะ อยู่ทางหลังแล้วเฮ้ยอัน
ข้างหน้าเฮ้ยต้นเธอก็อยู่ข้างหลังน้ำเขา
บัง ทางหลังนี่นะ มีไหนดูไม่ได้
โอ้ยตาย
ดูไม่ได้อยู่ทางหลังเอาลงเลยดิเฮ้ย
ได้จับอยู่ได้เฮ้ยลมพัดได้
เออเออ
โย้ยกันไม่ได้จับได้กันนอนได้กันนะ
เอาลงไปเอา
เอาเลย
เขา
ปาชูจังแบบ
ก็ไม่เอาไปเองหรือเอาเสื้อรถเท้านี้บ่โต
เอาไว้อยู่ทางหน้าก็ค่อยเอามาก็ได้ บ่
เออพนักงานตัวนี้ไปพี่แล้วเอาอันนี้มาอยู่นี่มันตีนเด้
เออแม่น
เออ ย้ายมาโลดมันไม่ได้ผือดอกอันนี้นะ
โต๊ะมาไปทางหลังโต๊ะ
นั่นละ
อพยพย้ายของ
โอ้ตายกันมึนตี
นี่นะคะ นี่นะคะบายสีนะคะ
อะย่องนี่ หน่อยไป
เอามาได้อยู่
สวัสดีครับพบกับช่อง
ขึ้นไปไม่ได้เฮ้ย
นี่นะคะ
กอกนะ
สวยมากเลยนะคะ บายสีเนี่ยค่ะ เราก็นี่
ยังสบายไหมข้างหลัง
เยอะมากนะคะ
นางรำกกอกสบายอยู่บ
เยอะกว่าทางหลัง
ไม่ค่อยส่บายเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าตัดแข้งตัดขาออกไม่ได้
<laughs>
มันพับ
ขา
มันขาแข้งอุ้ยไข่เนาะ
ขาแข้งขาขาไข่ก็เยอะมากเลยนะคะ
ออนโซนไข่เยอะมากเลยนะคะ
จนล้นรถนะคะ
จนล้นรถ
ล้นรถเลยนะคะนางรำไปรำ
นางรำนี่ล้นรถมาจากจำปา
ของว่าก็
จำปาดง
ดงนะคะ
ล้นรถ
นะคะ นี่นะคะมีแม่ออฟสาวปานนะคะ
เอาแล้วคราวนี้นะคะยายแตงโมทำยังไงเนาะคราวนี้นะ
เดี๋ยวขากลับก็คงจะ
กันได้แบบนี้เท่ากันเด็กกันนี้อยู่นี่แหละ
เพราะว่าเนาะ
เอาก็ไม่ลงไปอยู่คุณสักคนนึงล่ะ
ยังไงเย็นไปนี่
เย็นเย็นมันนี่จิ๊กแจ๊กมันนี้ไปแล้วลงไปอยู่ที่คุณสักคนนึง
ไม่เป็นไรถ้าคนอยู่ได้ก็
อยู่ได้ไหม
ลงมาอยู่กับ
ก็ภรรยาเพนเลิศนี่นี่มองค่อยกายนี่นี่เห็นบอก
<laughs>
อ๋อแต่อย่างเดียวอย่าไปนั่งไข่
นี่นะคะ ยายแตงโมแล้วก็มีแม่
เลาะ เตะของไม่ต้นดู
นี่แม่เติ้ลแล้วก็มีแม่ก้านเนาะ
เขาเอ็ดบอลมูลเลยตอนนั้นนะโต๊ะนะ
นางรำเต็มคันรถเลย
นางรำเต็มคันรถเนาะ
บอ
เนาะ
การ
ต่อเอาไปมัด
เออ
โอ้ยกวาง
โอ้ไม่ได้ใช้รถเกี่ยวแล้วบอกมัดเอาบอก
เออมาแล้วนะ เฮ้ยอันนั้นน่ะ
แล้วก็เอาไปใส่ที่นู่น
ค่อยเอาอ้อไว้เด้อฮันเด้ออันคอยไปเทศโทมันน่ะ
เออปลาไปนั่งนั่นแหละ
อันเทศโทมันน่ะ
เพราะว่าของมันเยอะนะคะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ
มันละกิ้งทำบักเหลือ
ไม่ตื่นเธอแล้วตอนยาวๆไป
ว่านี้ไม่ไปเอาของก่อน เอาขนมก็ลืมขนม
ต่อกันยาวค่ะ
ถือได้อยู่
ได้อยู่นั่นเนี่ย
เออถือด้วย
นี่นะคะ
เบาไปด้วย
นั่งหลัง
นี่
คนเดียวนี่บอกเราน่ะ
มันจะมอง
นั่งแค่นี่แหละสบาย
สบายเนาะ โอ้ยสบายโลดโอ้ยสบายหลัง
นอนเลยทุกคอยนะ
นอนไปนะคะนี่ค่ะไปกับรถพ่อเปาแม่ออฟนะคะเราก็นะคะพากันนะคะ
ของคุณ ป้าก็ได้นอนคนเดียวค่ะนี่สบาย
ฟ้า
เอาแล้วหลัง
ข้าว
นางรำเนาะ นางรำ ทำดอกไม้บายสีนะคะ อ้าวไปแล้ว
ลืม
รอนะคะอยู่ในระหว่างรอ
ตามอะไร ปิ้งปลาบอก
ปิ้งปลา มกอะไรเฮ้ย
ซื้อแล้วบอก
ซื้อปิ้งเอา
โอ้ซื้อหลายอย่างเนาะ
มกอะไรพี่ แต่มันไม่ได้ตำแจ่ว
ไปกินด้วยกันที่นู่นนะ
เอ๊ะซื้อตำ
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะคะรถนางรำ
โอ้ใบสีเยอะมากเลย
ไปแล้วบายบายเดินทางปลอดภัยเด้อเดี๋ยวก็จะตามไป
ไปค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ต้องการแตงโม
เก่งมากเลย รถหรูมากเลย
รถหรูนะคะรถนะคะ น้องอาชินะรถพ่ออาชินะ ไปแล้วนี่นะคะเราก็ เอามาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เราก็ขึ้นรถนะ
นี่เราก็ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่ดาหรอมายัง
แม่ดาไปไหน
หา
ไม่เห็นแล้ว
ถ้าไม่งั้นไม่พลาดคลิปนะ
แม่ดาไปไหนล่ะไปเข้าห้อง
แม่ดาไม่ดาทันได้มาได้
เปล่า เอ้าตาเล่าตะกอนไป
เข้าห้องน้ำ เดี๋ยวรอแม่ดาก่อนงั้น
โอ้ไปมาประทิมแม่ดาพลบไปลบมานี่แล้ว
ลืมก็ลืมแม่ดาวอ่ะ
แม่นั่นแล้วนึกว่าเขามาแล้ว
แม่ดาคงจะร้องไห้โกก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 เลยนะคะ
นี่นะคะ
ที่นางรำนะคะ
เราก็อยู่ในปั๊มปตทนะคะตอนนี้นะคะ
ตอกนี้เอาไปมัดข้าวนะคะวิธีนะคะสงสัยไม่พ้นมือลุงพล
ใช่แล้ว
ลุงพลมัดเก่งนะ
ของลุงดาคนสั่งของลุงพล
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมีต่อ
ลุงพลมัดตอกเก่งนะ
พ่อต้นนะมาจากนี่นะเห็นอยู่ย่าที่ไปสั่งแต่นานแล้ว
ใช่ ต้น เดี๋ยวนี้เขาใช้นั้นจากเอาสบายอยู่หรอก
เป็นยังไงน้องเลิฟ
ค่อยก็จะไปมัดให้อยู่ค่อยก็มัดเป็นข้าวนะเพราะว่ามันสบาย
เหรอ
มัดได้อยู่
แต่ค่อยมัดได้อยู่แต่ค่อยมัดช้าค่ะ
มัดช้าก็มัน
แต่มันไม่แน่น
โอ้ยมันสบายมันไม่แน่นก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราอยู่ปั๊มน้ำมันปตทนะคะนี่
เดี๋ยวก็ชินเนาะ
โอ
ใกล้ๆราชภัฏนะคะ
้ รอแม่ดาคนเดียว
แม่ดานะคะคราวนี้นะ
วันนี้ไม่กินอเมซอนบอกแม่ออฟ วันนี้ไม่เอา
อ้าวแม่ดาเข้าปั๊มหรือไปอะไรเนาะบูนกำลังมา เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเลยบอก
กำลังผูก
โอ้กำลังมาเลยทีเดียว
ไว้แล้วก็นอน
มีตอก
สบาย
กูนึก
แล้ว
เลย
อยู่ว่าแม่ดานี่พลาดสดเด็ดเนาะถ้างั้นแกคงได้สองสคริปต์คุณ
ก็มี ใช่แล้วนะคะ
ว่างั้นแหละ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆไปนะคะแม่ถินขึ้นก่อนนะคะตอนนี้
ขนาดคลิปอยู่หน้าบ้านเจ้าขี่รถแล้วแกก็ถ่ายเข้าไป เอาขึ้นก่อน
เพราะว่านะคะ
เสร็จแล้วก็ขึ้นก่อน
มา ยังไม่จบคลิปเลยเดินทางไปจำปาดง ขึ้นรถแล้วนะคะ เราก็นะคะ ไปด้วยกันโอ้ยหลายสาวด้วยเราก็เนาะ
นี่นะคะ มีแม่แล้วก็มีแม่ดานะคะพ่อนิ่มป้าปานแม่ถินสาปานนะคะ ข้างหลังก็ป้ายุ
ก็นะคะ
ข้างหลังมีป้ายุ
นะคะ
นั่นนะ
หลาน
อ๋อไม่อ๋อกับหลาน
ไปแล้ว
กับ
สวัสดี
นะ
ร้านป้ายุอีกนะคะ
ค่ะ
แม่ดาไปเข้าห้องน้ำพลาดช็อตเด็ดเลย
สาปาน เนาะ
อ๋อพลาดซัดเด็ดเลยเนาะ
เสียใจไหมทอดสเด็จ
เด็กหญิงดาด้า
อ๋อเสียใจอยู่
เด็กหญิงดาด้า
เด็กหญิงดาด้า
สวัสดีค่ะ
นะคะ นี่
ยิ้มหวานมาก
เข้าห้องน้ำนานเกินไปเนาะ
เดี๋ยว
นั่นน่ะโอ้
นี่แหละเดี๋ยวมันจะ
นะคะยัดยัดยัด
ไป
นี่ก็สบายเนาะตัวใหญ่ใหญ่
ยัดไป
ค่ะ
สาวสาวเด็กหญิง เด็กหญิงฟันไม่ค่อยมี
เด็กหญิง เด็กหญิงตามหาฟันอยู่ตอนนี้
ฟัน ฟันกำลัง
โอ้บันเล่าได้ฟันมาแล้วเรายิ้มแล้วงาม
เดี๋ยวมาเล่าได้ฟันนะ
แกสวย
เด้อ
เขาบอกว่าซิดท้ายไปเลยเด้แม่บุญถิ่นนะ
เลยนะ สมัยเป็นสาวนี่แกสวยน่า
สวยกว่าเพื่อน
ก็สร้างแล้วข่อยก็เอาซ้ำนี่ก็พอแล้ว
ดูนะเนี่ย
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
แมน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
คะที่จำปาดงสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ใช่นะคะ
นะคะสาวๆ
เรา
สวัสดี
นะ
ก็เดินทาง
ค่ะ
คะสาวสวยๆเนาะ
นะคะ
ตอนนี้เราก็นั่งรถไป
คลิป
ไป
จำปาดง
สั้นๆว่าเอาคลิป
แล้ว
นะคะ
ยาว
นะคะกำลังออกเดินทางนะคะ
เขาก็เอาคลิปต่อนะคะก็
แล้วแต่เพื่อน
โอ้
ขอบคุณ
เนาะ
ค่อยก็เอาคลิปต่อเด้อค่อยก็ได้
เช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะนี่นะคะไป
ต่อเลย ไม่
ตอนนี้
กับพ่อออมนะคะ
พลาด แล้วก็จะเดินทางไปจำปาดงนะคะ
ออกเดิน
ไปกับรถพ่อ
ต่อวันนี้
ทาง
เปา
มีงาน
แล้วนะคะ
นะคะไปรถพ่อเปา
รำนะคะ ค่ะ
แม่ออฟนะคะ
พ่อเปานี่ขับรถดีนะขับรถนิ่ม
อ่า
ใช่แล้ว
ก็นี่
ๆอันนี้ทาง
ไปคือเตากับบ่ท่านมู่เนาะ
นั่งไปด้วยกันไป
เราไป อัน
เรื่อย
<laughs> มาจากอุบลป๊าดเนาะ
ไปอุบลนะค่อย ขำ
พอดีพอดี
ค่อยนั่งขำมันไม่ได้หลงหรอก
คอยทำแบบนี้แล้วจังสบาย
แต่เรา GPS มันนี่เฉย
วน
บ่อยากไป
มันวน
มันวน
ได้แบบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบกิ้งโคโลเคเลบ่เอาแล้ว
เพราะว่าเราตามจี เข้าตามเรือ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ตามสิริตามสิริแล้วก็วนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนาะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นั่งกันไปอัดกันไป